Honda HR-V ตรวจเช็คตามระยะบำรุงรักษาระบบเกียร์ออโต้ เบื้องต้นคือการตรวจสอบสีของน้ำมันเกียร์ หากสีน้ำมันเกียร์ดำขุ่นมาก และรถที่มีอายุการใช้งานเป็นเวลานาน เราจะแนะนำให้ทำการเปิดอ่างเกียร์เพื่อตรวจเช็ค ล้างทำความสะอาด และเปลี่ยนกรองเกียร์ใหม่ ถ่ายน้ำมันเกียร์เก่าออกจนหมด เปิดอ่างเกียร์เพื่อตรวจเช็คสภาพการสึกหรอ คราบสิ่งสกปรก ตรวจเช็คเศษโลหะที่จะเกาะติดอยู่ที่แม่เหล็กหรือภายในอ่างเกียร์ เศษโลหะยิ่งมาก ภายในระบบเกียร์ย่อมมีการสึกหรอ และอีกสาเหตุที่ทำให้ระบบเกียร์ทำงานผิดพลาด หรือมีปัญหาได้ ถอดกรองเกียร์เก่าออก ล้างทำความสะอาดโซลินอยด์และติดตั้งกรองเกียร์ใหม่ ทำความสะอาดหน้าแปลนของอ่างเกียร์ และประกอบอ่างเกียร์ที่ทำความสะอาดแล้ว หากซีลอ่างเกียร์เป็นประเก็น สามารถประกอบแล้วเติมน้ำมันเกียร์ใหม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นประเก็นแบบกาว เราต้องรอให้กาวแห้งก่อนเติมน้ำมันเกียร์ เลือกใช้น้ำมันเกียร์ให้เหมาะสม ตรงรุ่นและถูกประเภท เพื่อให้ระบบเกียร์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บำรุงรักษาระบบเกียร์ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ ลดการสึกหรอของระบบเกียร์ ยืดอายุการใช้งานของเกียร์ หลังเติมน้ำมันเกียร์ทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเกียร์อีกครั้งให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ตรวจเช็คความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์ด้วยเครื่องมือเฉพาะทาง และมีการทดสอบขับภาคสนาม ก่อนส่งมอบรถให้กับท่านสมาชิก